สวัสดีครับ ผม Mind Imagine ครับ ถ้าเกิดคุณคนที่อยู่หอหรือว่าอยู่คอนโดที่ขนาดห้องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเรารู้สึกว่าอยากได้หุ่นยนต์ที่มัน full function แต่ว่าพอ full function ไซส์ของมันก็ full ตามนะครับโหเอามาวางในห้องนี้แบบว่าไม่รู้จะวางไหนเลย อึดอัดแน่นคับแคบไปหมดนะครับ ลองดูตัวนี้ครับ Ecovacs Deebot Mini นะครับ นี่คือหุ่นยนต์ไซส์จิ๋วแต่ว่าฟีเจอร์โคตรแจ๋วนะครับ เอาอีกแล้วเหรอลูก <laughs> อ่ะ ต่อนะครับ เพราะว่าเห็นมันไซส์เล็กแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันทำได้เหมือนรุ่นใหญ่ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดูดฝุ่น เทฝุ่น ถูพื้นนะครับ ซักผ้าอบผ้าหรือแม้กระทั่งใส่ LiDAR มาให้ด้วยนะครับ กับไซส์จิ๋วแค่นี้สุดยอดมาก แล้วราคามินิสมชื่อไซส์มินิสมชื่อ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เรามาคุยกันครับ แน่นอนครับว่าวันนี้ยังไงก็ต้องพูดในเรื่องของ sizing ของมันก่อนครับ เดี๋ยวผมพาดูไอ้จิ๋วก่อนนะ ผมเรียกมันว่าไอ้จิ๋วนะครับ อ่ะ ดูนะฮะ นี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่น full function นะ นี่คือ Deebot Mini นะครับ และนี่คือกระเป๋าใส่หูฟัง over ear ของผมนะครับ ทุกคนดูสิครับ คือขนาดมันแบบมันใหญ่กว่ากระเป๋าใส่หูฟังแค่แบบ นิดเดียวอ่ะไม่ได้เยอะมากนะครับ คือเส้นผ่านศูนย์กลางของเขานะครับ ยี่สิบแปดจุดหก เซน ยี่สิบแปดจุดหก เซน ไม่ถึงฟุตอ่ะ เออ นะครับ เล็กมากครับ แล้วเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาใส่ LiDAR มาให้นะครับ ด้วยเทคโนโลยี True Mapping สองจุดศูนย์ ที่จะสามารถสร้างแผนที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางเมตรได้ภายใน หก นาทีนะครับ ความสูงเมื่อรวมกับ LiDAR นะครับจะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า เซนนะครับ เป็นความสูงมาตรฐานของพวกเฟอร์นิเจอร์เลยครับ ดังนั้น Deebot Mini สามารถที่จะเข้าใต้ตู้ชั้นวางของอะไรพวกนี้ได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับ ตัวกันชนเนี่ยจะมีลักษณะเป็น bumper แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนมาให้ที่ด้านหน้ากับฝั่งด้านขวานะครับ ที่ด้านใต้เนี่ยก็ให้เซ็นเซอร์กันตกมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ ตัวล้อน่ะจะเป็นยางวิบากนิดๆนะเพื่อสำหรับการไต่ผ่านอุปสรรคนะครับ โดยตัวนี้สามารถไต่ข้ามพื้นต่างระดับที่สูงได้ถึง สิบเจ็ด มิลเลยนะดังนั้นพวกรางประตูกระจกนะครับ คิ้วจบกระเบื้องพื้นพรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวช่องดูดฝุ่นนะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Zero Tangle สองจุดศูนย์ นะครับ ที่จะใช้การออกแบบตัวขนแปรงแบบ V-shape สี่สิบห้า องศา ที่เขาจะรวบรวมเส้นผมเข้ามาดูดมาไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อลดการพันกันก่อนที่จะดูดเข้าไปนะครับ ด้วยพลังดูด เก้าพัน ปาสคาลครับ ตัว Duo Mop Pad นะครับ จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ใช้เป็น magnet นะครับ ทำให้ถอดใส่ง่ายมากนะครับ ล้างง่ายมากนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายเอามาแล้วก็หารูให้เจอแล้วก็แปะเข้าไปเขาก็ดูดกันเองนะครับเขาใช้เป็น Osmo Turbo สองจุดศูนย์ นะครับ เทคโนโลยีของเขานะครับ เป็น Duo High Pressure Plate นะครับ ก็คือทาง Ecovacs เนี่ยเขาบอกว่ามันจะสร้างแรงกด อ่า นอกจากที่ปั่น นอกจากที่ปั่นหมุนแล้วเนี่ย จะสร้างแรงกดลงไปบนพื้นครับ เศษฝุ่นที่ละเอียดมากๆที่อยู่ตามร่องกระเบื้องนะครับ โดยทาง Ecovacs นะครับเขาเคลมเลยนะครับว่ามันจะคล้ายๆกับการออกแรงขัด เขาใช้คำนี้เลยครับ ทีนี้เรามาดูตัว Mini Omni Station ของเขากันบ้างนะครับ เล็กจิ๋วเช่นกันนะครับ อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมวางเทียบกับขนาดถังขยะใต้โต๊ะผมให้ดูเลยใหญ่กว่าถังขยะหน่อยเดียวเองนะครับ คือตัว station เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า เฉดสีนะครับ เอาใจวัยรุ่นมากๆนะครับ ถอดหน้ากากออกมาจะเจอกับถุงเก็บฝุ่นอัตโนมัติที่เคลมว่า หนึ่ง ถุงเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง หกสิบ วันเลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วพอ station มันเล็กแบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นถุงเก็บฝุ่นแล้วที่ใส่แท้งน้ำมันไปอยู่ไหนนะ ปกติมันต้องเป็นสล็อตเสียบลงไปนะครับ นี่ครับ นี่เขาเอาฝาของเขาเนี่ยแหละ มาทำเป็นแท้งน้ำนะทุกคนจะเห็นว่านี่ผมใส่น้ำเอาไว้นะครับ แล้วเขาใช้งานดีไซน์แบบเอ่อ ได้รับแรงบันดาลใจคล้ายๆแบบตุ๊กตาแม่ลูกดกอ่ะเคยเห็นไหมฮะตุ๊กตาญี่ปุ่นที่เราเปิดออกมาปุ๊บก็มีตุ๊กตาเล็กกว่า แล้วก็มีตุ๊กตาเล็กกว่าซ้อนซ้อนซ้อนลงไปเรื่อยนะครับเขาใช้งานออกแบบคล้ายๆแบบนั้นครับพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแท้งน้ำสะอาดนะครับรอบๆเนี่ยนะครับแต่ว่าตรงกลางนั้นจะซ่อนแท้งน้ำเสียเอาไว้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าทาง Ecovacs ทำการบ้านในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยมา และทีมดีไซเนอร์เขาก็ฉลาดที่จะดีไซน์มากๆครับความสามารถของตัว station นะครับก็คือครบไม่แพ้ตัวรุ่นใหญ่รุ่นพี่อะไรของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อหุ่นยนต์กลับมาปุ๊บก็ดูดฝุ่นก็มาเก็บไว้ในถุงเองนะครับแล้วก็ซักผ้าได้แล้วก็อบผ้าที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาด้วยนะผมเคยใช้ หุ่นยนต์รุ่นที่ เป่าแห้งผมใช้คำว่าเป่าแล้วกันไม่ใช่คำว่าอบเพราะว่าเขาใช้ลมที่อุณหภูมิห้องมันทำให้ผ้าเนี่ยไม่แห้งสนิทเกิดกลิ่นอับมีเชื้อรานะครับแต่อันเนี้ยใช้มาเกือบสามอาทิตย์ยังไม่เจอปัญหานั้นนะครับอืมนะครับแปลว่าอุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาของเขาเนี่ยที่เขาบอกว่ามันช่วยลดกลิ่นอับได้เนี่ยแปลว่ามันทำได้จริงๆนะครับอืมอันนี้ happy นะเพราะเอาจริงๆนะครับผมเคยใช้รุ่นที่มันแบบอย่างที่บอกอ่ะมันพอมีกลิ่นปุ๊บเราก็ต้องถอดออกไปซักแล้วไปตากแดดผึ่งแห้งนะครับแต่ว่าอันเนี้ยใช้มาสามอาทิตย์ยังไม่ต้องทำแบบนั้นครับยังไม่มีกลิ่นไม่มีเชื้อราอะไรสะสมครับทุก process ทุกขั้นตอนของเขาเขาจะพูดกับเราเป็นภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังซักผ้ากำลังอบผ้านะครับออกไปดูดออกไปถูกำลังกลับ station นะหรือแม้กระทั่งแจ้งเตือนต่างๆเช่น มีการติดขัด อะไรอะแท้งน้ำเสียเต็มแล้วโปรดเทน้ำหรือว่าแท้งน้ำสะอาดไม่เพียงพอกรุณาเติมน้ำเขาจะบอกผู้รำภาษาไทยหมดครับแล้วที่สำคัญลำโพงดังมากดังแบบดังกว่าตัวใหญ่ๆที่ผมเคยรีวิวทุกตัวเลยครับสรุปโดยภาพรวมครับน้องน่ารักนะครับปุ๊กปิ๊กมากๆขนาดเล็กนะครับใช้งานดีไซน์แบบโค้งมนครับแทบจะไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับดู friendly กับเด็กๆแล้วก็สัตว์เลี้ยงมากๆนะครับแถมน้ำหนักเบามากๆนะเคลื่อนย้ายไปใช้ห้องอื่นชั้นอื่นนี่สะดวกเลยครับสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจ Product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับการสั่งซื้อผ่าน Link ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับการทำงานในครั้งแรกนะครับเขาจะเดินรอบๆห้องเพื่อสแกนแล้วก็ mapping จุดต่างๆครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็เสร็จละครับเวลาทำความสะอาดเนี่ยเขาจะเดินเลาะขอบกำแพงให้หมดก่อนครับเดินทั่วห้องเลยนะครับจากนั้นก็เริ่มเดินไขว้ไปไขว้มาจนครบนะครับข้อดีของการที่ตัว robot เนี่ยมันเล็กคือมันจะเข้าตามพวกซอกขาโต๊ะขาเก้าอี้อย่างผมเนี่ยจะมีพวกโต๊ะสี่ขาหรือว่าขาไฟขาตั้งกล้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยมันจะเดินแทรกเข้าไปได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาผมมักจะเจอปัญหากับพวก robot ตัวใหญ่ๆนะอันนี้น้องเข้าไปได้แบบสบายๆนะครับก็ไม่ต้องมานั่งคอยขยับแล้วนะครับรวมถึงเขามีอัลตราโซนิกที่สามารถ detect พื้นพรมได้นะครับเวลาถูเนี่ยเขาจะไม่เดินขึ้นไปปั่นผ้าบนพื้นพรมให้พรมเราเปียกนะครับอันเนี้ยไม่ตัด option เลยนะแล้วเซ็นเซอร์ป้องกันการตกที่ด้านข้างเนี่ยทำงานได้ดีมากนะครับเวลาเจอบันไดก็ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะตกลงไปเลยครับแรงดูดสูงสุดที่ เก้าพัน ปาสคาลนะครับก็ถือว่าสูงมากๆนะสำหรับหุ่นตัวจิ๋วแค่นี้นะครับคือพอๆกับพวกตัวใหญ่ๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยคือพอมอเตอร์ขนาดมันเล็กลงเนี่ยเสียงมันค่อนข้างเงียบครับเงียบถึงขนาดที่ แมวผมเนี่ยสามารถนอนหลับได้เลยเห็นไหมครับ พวกฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดูดได้หมดนะ มันดูดขึ้นแม้กระทั่งแบบของชิ้นใหญ่ๆอย่างพวกทรายแมวหรือพวกเศษขนมบนพรมครับ ตัว robot เนี่ยสามารถ detect พื้นพรมได้อย่างที่เห็นครับ คือเขาจะไม่เดินขึ้นไป เอ่อไม่เดินขึ้นไปถูนะครับ ย้ำว่าในโหมดถูอย่างเดียวนะ แต่จะมีจุดที่ต้องระวังคือถ้าเกิดเราเปิดโหมดดูดฝุ่นกับถูพื้นพร้อมกัน น้องจะยังคงเดินขึ้นไปตามปกตินะครับ ด้วยความที่ตัวมันเล็กแล้วราคาเท่านี้เขาจะไม่มีไอตัว Mop Auto Lift Up ที่จะยกผ้าม็อบเนี่ยหนีพื้นพรมครับ อันนี้ยังไม่ได้จริงๆครับ ดังนั้นถ้าจะดูดกับถูพร้อมกัน เข้าไป add ตัวพรมหรือว่าสร้างขอบเขตในแอปนะครับ ไม่ให้น้องเดินขึ้นไปก็ดีนะครับ จากที่ผมสังเกตครับการเดินของตัว Deebot Mini เนี่ยเขาจะคำนวณเองว่าจุดไหนควรเดินเป็นแนวตรงหรือว่าแนวขวาง จะเป็นแกน x หรือว่าแกน y นะครับ จะมีรูปแบบการเดินที่แตกต่างกันในแต่ละจุดไม่ได้ทำงานแบบทื่อๆนะครับ หรือว่าถ้าเราสั่งให้น้องออกมาทำเฉพาะบริเวณนั้นเนี่ยในบางครั้งน้องจะทำความสะอาดแบบ สอง รอบเลยครับ เดินทั้ง x แล้วก็ y เลย cross ตัดกันครับ แบบนี้จะยิ่งสะอาดเลยครับ และจุดที่ผมขอชื่นชมนะครับคือการซักผ้าและการอบผ้าของเขาสะอาดใช้ได้เลยครับ อาจจะไม่ได้เนี้ยบเท่าตัวละ สองหมื่น กว่าที่เคยรีวิว แต่ว่าผ้าเนี่ยไม่เหม็นอับ อบจนแห้งสนิทจริงๆครับทำให้เราไม่ต้องคอยถอดผ้าไปซัก แล้วตากเป็นระยะระยะครับ กับราคานี้อันนี้ชื่นชมเลยครับ จุดที่ถือว่าเป็นเหมือนกับหัวใจของพวก robot vacuum พวกนี้นะครับที่ว่าจะทำให้หุ่นยนต์เก่งไม่เก่งฉลาดไม่ฉลาดยังไงเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ มาจากแอปพลิเคชันของเขาครับ หน้าแรกนะจะเป็นสถานะของตัวหุ่นครับ แล้วก็ Mini Omni Station ครับ แล้วก็มีshortcut สั่งงานแบบง่ายๆนิดหน่อยครับ เมื่อกดเข้ามาเราจะเจอกับตัว map นะครับ โดยเมื่อเราสร้าง map เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถจะสร้างขอบเขตในจุดที่เราไม่อยากให้ตัว robot เนี่ยมันเข้าไปทำความสะอาดได้นะครับ เช่นโซนสัตว์เลี้ยง โซนเด็กเล็ก blah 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 นะครับ หรือว่าจุดไหนที่หุ่นยนต์มันคำนวณแล้วนะว่าเป็นคนละห้องกัน คนละโซน แต่ว่าเราอยากรวมมันทำไปเลยทีเดียวนะครับ ก็กด combine ได้ หรือในกรณีตรงข้ามนะครับ ถ้าหุ่นยนต์มันคำนวณว่าเป็นโซนเดียวกัน แต่เราอยากจะแยกโซนให้มันเป็นอีกห้องหนึ่งก็กดได้เหมือนกันครับ การใส่ธรณีประตูก็ทำได้ เผื่อบ้านใครมีรางเลื่อนประตูก็บอกน้องให้ทราบนิดนึงครับ ปัดขึ้นมาจะเป็นโหมดการทำงานต่างๆครับ ดูดฝุ่น ถูพื้น หรือว่าถูและดูดไปพร้อมกันครับ ปรับแรงดูดได้ ปรับความเปียกของผ้าได้นะครับ แล้วก็ความละเอียดในการเดินทำความสะอาดครับ นอกจากนี้นะครับเรายังตั้งเพิ่มได้อีกเช่นกันครับ เช่น เพิ่มแรงดูดเมื่อขึ้นพรม กลับไปทำความสะอาดตัวเองต่อหลังจากชาร์จไฟเพียงพอแล้วนะครับทำความสะอาดซอกมุมแบบละเอียดนะครับ หลบสิ่งกีดขวางก็ตั้งเพิ่มได้นะครับ ย้อนกลับไปที่แท็บของตัว station นะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้อีกนะครับ เช่น การเทฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยให้เป็นแบบไหนนะครับ ความถี่ในการทิ้งฝุ่นจะเอาตามห้องหรือตามเวลานะครับ ระยะเวลาอบผ้า ซึ่งผมแนะนำว่าตั้งสูงสุด สี่ ชั่วโมงไปเลยนะครับ และนี่นะครับ ตั้งสีของ station ตามสีที่เราซื้อมาด้วย น่ารักมากๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือเขาเก็บ log การทำความสะอาดไว้หมดเลย แยกวันเลยนะครับว่าวันไหนทำอะไรไปเท่าไหร่กี่ตารางเมตร แล้วก็พลอตเป็นกราฟให้ดูด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังตั้งค่าให้น้องเนี่ยทำความสะอาดตามวันเวลาแบบ routine ได้นะครับ ใครที่แบบว่าปล่อยให้มันทำงานเวลาเดิมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องมานั่งกดนะครับ พวกอะไรสิ้นเปลืองต่างๆก็มีนะครับบอกครบเลยว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วหรือยังครับ สรุปโดยภาพรวมในเรื่องของการใช้งานครับทุกคนจะเห็นว่าเขาอัดฟีเจอร์มาเต็มครับไม่ได้แพ้ตัวพี่ๆนะครับคือจะแพ้ในเรื่องของแค่พวก Flagship Feature อะนะครับพวกที่เป็นตัวแพงๆแบบแตะ สองหมื่น หรือ สองหมื่น บวกๆที่แบบอ่ะไม้ไม้ม็อบยืดหดได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ่อยกหนีพื้นพรมได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันถูกจำกัดด้วยขนาดของมันแล้วก็ราคาครับแต่ว่าพวกฟีเจอร์พื้นฐานแท้งนงแท้งน้ำถุงเก็บฝุ่นซักผ้าอบผ้า มาครบนะครับคือแล้วมันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่หออ่านักศึกษาอยู่หออยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เราเอาตัวใหญ่ไปตั้งเนี่ยมันก็ แน่นนะอึดอัดทำให้ห้องดูเล็กดูคับแคบครับตัวเนี้ย กำลังดีนะครับไซส์กำลังดีเลยเนี่ยผมไม่เคยที่รีวิว หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วสามารถเอามาตั้งบนโต๊ะได้มาก่อนปกติต้องตั้งที่พื้นนะครับอ่าแล้วก็ไปนั่งคุยที่โซฟาอะไรก็ว่ากันไปตัวนี้สามารถตั้งบนโต๊ะได้ไซส์มันแค่นี้เลยนะครับและ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับนี่น่าจะรอบที่สามและสี่แล้วมั้ง การอบผ้าซักผ้าอบผ้าค่อนข้างสะอาดนะครับไม่มีกลิ่นอับอันนี้ผมถือว่าผม happy มากครับแน่นอนครับว่าด้วยความที่น้องตัวเล็กมันก็ย่อมมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวแท้งน้ำที่ include อยู่ในตัว robot เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากทำให้ เวลาที่เขาทำความสะอาดอาจจะต้องกลับมาเติมน้ำบ่อยกว่าพวกรุ่นพี่ของเขานะครับอย่างห้องสตูผมเนี่ยเราจะต้องกลับมาเติมน้ำประมาณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับก็ดังนั้นถ้าใครที่แบบว่าพื้นที่ห้องใหญ่หรือว่าบ้านหลังใหญ่หน่อยเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการทำความสะอาดน้ำนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องกลับมาวกเติมน้ำบ่อยครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของความที่เขาตัวเล็กครับอย่างที่สองนะพอน้องตัวเล็กช่องดูดฝุ่นมันก็เล็กตามนะมันจะสั้นๆหน่อยเห็นไหมฮะทำให้เวลาที่น้องเดินไปบนพื้นเนี่ยพื้นที่ที่น้องดูดเข้ามาหน้าสัมผัสที่สัมผัสกับพื้นมันก็จะสั้นตามนึกภาพออกใช่ไหมฮะพวกขยะชิ้นใหญ่ๆอย่างพวกเศษขนมหรือเศษทรายแมวเนี่ยมันก็จะไม่ได้กริปทุกกระเบียดนิ้วหลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับอาจจะยังมีทรายแมวหลงเหลืออยู่ในบริเวณนั้นสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตอนแรกนะครับดังนั้นนะถ้าผมอยากจะให้จุดนั้นมันสะอาดจริงผมจะกดในแอปให้เขากลับมาทำตรงนั้นใหม่เฉพาะโซนนั้นใหม่มันก็จะสะอาดครับอันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของความที่ขนาดเขาเล็กกว่าพวกรุ่นพี่นะครับเอ่ออย่างสุดท้ายนะครับก็คือผมอยากให้เพิ่มโหมดในการทำงานในแอปพลิเคชันนะครับให้เหมือนกับตัวรุ่นพี่นะครับอย่างเช่นเอ่อโหมด ดูดฝุ่นก่อนแล้วค่อยถูพื้นอ่านะครับคือจากประสบการณ์ที่ใช้งานหุ่นยนต์พวกนี้มาจากหลากหลายแบรนด์หลากหลาย segment ครับผมพบว่าโหมดให้มันออกไปดูดฝุ่นก่อนแล้วค่อยถูพื้นที่หลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสะอาดกว่าการที่ดูดไปทำไปอ่าตอนนี้เวลาดูดไปทำไปคือหมายว่าด้านหน้าเนี่ยดูดอ่าแล้วด้านหลังก็ถูเลยครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าอืมถ้าดูดก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยออกไปถูอย่างเดียวอีกรอบหนึ่งเนี่ยแบบนี้มันสะอาดกว่าครับยิ่งตัว Deebot Mini เนี่ยยกไม้ม็อบหนีพื้นพรมไม่ได้นะครับการแยกการทำงานจะทำให้ตัว robot เนี่ยไม่เดินปั่นผ้าขึ้นไปบนพรมอย่างที่ผมอธิบายไว้ในช่วงกลางๆคลิปนะครับตอนนี้ถ้าเราอยากให้น้องทำแยกกันเราต้องสั่งแยกทีละครั้งนะครับมาสั่งแยกนะควรจะมีการ combine mode ไว้ในปุ่มเดียวสั่งทีเดียวแล้วทำทีเดียวให้มันจบๆครับสรุปด้วยภาพรวมนะครับกับ Ecovacs Deebot Mini นะครับอย่างแรกเลยนะครับน่ารักปุ๊กปิ๊ก <laughs> อันนี้ยอมรับเลยนะครับฟีเจอร์ครบฟังก์ชันครบนะครับดูถูซักอบมาหมดนะครับไม่ไม่ตัดออกเลยนะครับแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยู่ใน เอ่อ อาศัยอยู่ในห้องที่มีพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อย่างเช่นนักศึกษาอยู่ในหอนะครับ หรือว่าพนักงานออฟฟิศเด็กจบใหม่ แล้วเราก็เช่าคอนโดหรือซื้อคอนโดในระดับ new entry เนาะขนาดตารางเมตรไม่ได้เยอะมากนะครับ การซื้อหุ่นยนต์ที่เป็น full size เอ่อเป็น robot ตัวใหญ่ไปเนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะนะครับบางทีหาที่วางเข้ามุมแล้วแบบไม่โอเคด้วยนะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้าง confirm นะว่าซื้อไปแล้ว happy นะครับ แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผม happy กับการอบผ้าของเขาที่มันไม่มีกลิ่นอับนะครับ เพราะว่าผมมีแบบ ปมในใจอะนะครับว่าผมมีอยู่ตัวนึงอะนะครับผมขอไม่เอ่ยแบรนด์แล้วก็ไม่เอ่ยรุ่นแล้วกันนะครับ แต่ว่าพอมันอบผ้าไม่สะอาดไม่แห้งจริงๆเนี่ย โอ้โหมัน กลายเป็นว่ามันสร้างภาระให้กับเรานะครับ ตัวนี้ make sure ให้ได้ว่าโอเคมากๆในเรื่องนี้นะครับ สี่สิบห้า องศานะครับ ลมค่อนข้างจะอุ่นๆร้อนๆนะครับ ก็ถ้าใครที่มีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ เดี๋ยวถ้าตอบได้จะเข้ามาตอบให้นะครับ รวมถึงลองกดเข้าไปดูราคาได้นะครับ ฟีเจอร์แบบนี้คิดว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ ครบแบบนี้คิดว่าเขาขายราคาเท่าไหร่ ผมบอกได้เลยว่าราคาโคตรเร้าใจนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครจะสนับสนุนมากนั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไปกดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย